วันนี้อาจจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยุงกับสุนัขสายพันธุ์ปอมนะครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมอาร์ตนะครับที่ฟาร์ม heropom ของเรานะครับกับวันนี้สุดหล่อน้องฮูสตันนะครับนี่มาเป็น นายแบบวันนี้นะครับผมวันนี้อาร์ตจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยุงกับสุนัขสายพันธุ์ปอมนะครับช่วงนี้หลายบ้านอาจจะยุงชุมยุงเยอะนะครับผมเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดีนะครับผมก็ยุงก็จะเยอะหน่อยพอตกค่ำมืดมายุงก็เยอะเลยนะครับผมยุงมีผลอย่างไรต่อลูกๆนะครับน้องหมาของเราบ้างนะครับยุงเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็น พาหะนะครับผมที่ นำโรคพยาธิหนอนหัวใจครับผมซึ่งสมมติว่ามีน้องหมาคนนี้เป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจยุงก็จะมากินเลือดคนนี้แล้วก็มากัดน้องตัวอื่นๆต่อซึ่งจะทำให้แพร่โรคนี้ไปที่สุนัขตัวอื่นได้พยาธิหนอนหัวใจนะครับผม เรามาทำความรู้จักกับมันก่อนว่ามันอันตรายยังไงอาการมียังไงบ้างเราจะสังเกตยังไงคำว่าพยาธิหนอนหัวใจนะครับพยาธิก็คือพยาธินะครับพวกนี้จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็ไปอุดตันที่บริเวณ ช่วงหัวใจหลอด เลือดดำใหญ่นะครับผมไปขัดขวางการไหลเวียนของโลหิต ในสุนัขของเราอาการมียังไงบ้างอาจจะ มีไอแห้งมีหอบนะครับผมมีปากซีดไม่กินข้าวซึมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะสังเกตคร่าวๆย้ำนะครับว่าเป็นการสังเกตเพียงแค่คร่าวๆเท่านั้นการที่เราจะรู้ได้ว่าน้องที่บ้านของเราเนี่ยลูกๆของเราเนี่ย เป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจหรือเปล่าเราจะต้องไปทำการตรวจเลือดครับผมไปทำการตรวจเลือดเช็คเลือดก่อนนั่นคือจะเป็นสิ่งที่ ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับทีนี้ถ้าอยากจะดูแลเบื้องต้นเราทำไงส่วนใหญ่แล้วสังเกตไหมครับสุนัขสายพันธุ์ที่มีขนเนี่ยถ้าโดนยุงกัดก็จะชอบโดนบริเวณรอบจมูกเนาะ บริเวณตรงนี้รอบจมูกรอบขอบตาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะทำได้เบื้องต้นนะครับอาจจะทายาที่มันแบบว่าฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียอะไรก่อนก็ได้นะครับผมเบื้องต้นอย่างนั้นได้นะครับหรือว่าเอาบริเวณท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเจอตุ่มแดงเหมือนยุงกัดเนี่ยก็สามารถทาสิ่งเหล่านี้ได้ และก็สังเกตอาการลูกๆของเรานะครับผมทีนี้การป้องกันอย่างอื่นล่ะเราสามารถหยอดหลังหยอดอะไรได้นะครับมียากินมีอะไรอย่างเงี้ยป้องกันได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงแล้วก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับเพราะถ้าเป็นโรคเหล่านี้แล้วก็ต้องมารักษามาดูแลกันอีกบางตัวอาจจะมีผลข้างเคียงถึงไตถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นยุงเป็นสิ่งที่ต้องระวังจริงๆดังนั้นเวลาเราเลี้ยงน้องๆเนี่ยอันแนะนำว่าควรที่จะอยู่ในบ้านนะครับผมอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่ได้อยู่นอนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอนนอกบ้านยุงชุมอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังช่วงเย็นๆอย่าพา น้องๆออกไปด้านนอกนะครับผมให้อยู่กับในบ้านของเรานะครับผมก็จริงๆก็เป็นไลฟ์สไตล์ของน้องปอมอยู่แล้วที่จะต้องเลี้ยงดูกันอยู่ในบ้านนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เราอาจจะไม่ควรมองข้ามแล้วก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้เกี่ยวกับพยาธิหนอนหัวใจแล้วก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและวิธีการป้องกันดูแลนะครับจะได้ทำให้ลูกๆของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าอยากจะให้พูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาทางด้านไหนอีกก็เดี๋ยวทักมาได้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบาย